บางหม้องฮอดได้ทักฮอดน้องสาวซ้ำบ่บุนี่ โอ้ย วันศุกร์แล้ว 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 ดีใจเด้ ดีใจเด้ มื้อนี้ ไอ้งานที่ว่าพี่มีทุกวันศุกร์น่ะน้องอ้อยเบิดแล้วเดะ บ่มีแล้ว พู้นอีกเที่ยหนึ่งก็พู้นล่ะ สิเริ่ม แบบ แต่ว่าบาง บาง บางครั้งเขาอาจสิมีแบบ มีงานมีหยังเขาก็สิเขียนมาบอกเราไป แต่ว่าบ่ได้มีทุกศุกร์แล้วแหม อั่น น้อง น้องออย เบิดแล้ว สิเริ่มอีกเที่ยหนึ่งแบบ แบบทุกมื้อเลยน่ะ เดือน เดือนไอ้ เดือนเมษาบ่ ต้นเดือน ต้นเดือนเมษานะ ต้นเดือนเมษานะถ้าจำบ่ผิด ฟรีไปอีกสี่เดือนน้องออย สี่เดือน โอ้ บ่แม่นเมษาติคันสี่เดือน เดือนไอ้ ก่อน ก่อนเมษา พฤ เมษา พฤษภา เอ๊ย อิหยัง กุมภา เดือนมีนา มีนา มีนา เริ่มเดือนมีนา จากนี้ไปอะ พฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภาเนาะ สี่เดือน สี่เดือนบ่มี โอ้ย สำบาย สำบายหูดากเดะ เงินก็อยากได้น้องออย แต่พอ แต่ แต่คือ คือ คือถ้ามันมีก็ ก็ต้องไปจั่งซี้ ก็ ก็คือ อดบ่ได้จั่งซี้นะ แต่ถ้าบ่มีอีหลีก็ คือบ่มีก็คือบ่มีแหม ก็ ก็คือโอเคอะนะ แปลกบ่ มนุษย์ ม หมานุษย์นี่เนาะ เขาว่าหมานุษย์ อ้าว น้องบัวสิได้อาบบ่ล่ะน้ำมื้อนี้น้องหล้า บ่ล้างก็บ่ล้างมันเป็นหยังล่ะน้องหล้าไปโลด ลางห่าลูก อั่น ลูกค้ามาเขาได้กลิ่นเขาก็สิบอกว่า อุ๊ย เม กลิ่นอะไรทำไมหอมจังเมนูนี้ เมนูอะไรเหรอสั่งได้ไหม เพิ่นสิว่าเดะ <laughs> เอ้ย ขอบใจคุณนะ คุณยาย เจ อาร์ แล้วก็น้องออย แล้วก็น้องบัวเด้อมาอยู่เป็นหมู่ขับรถกลับบ้าน ใช่ ๆ ก็ดี ดีอย่าง เสียอย่าง นะพี่สุ มีก็ได้เงิน ไม่มีก็ได้พัก ใช่ ๆ ๆ น้องออย การ ก็เพลาๆเงินโยนลงแหน่จักหน่อย ช่วงสี่เดือนนี้เนาะ บ่มีเงิน บ่มีเงินเดือน <laughs> <laughs> แม่นบ่น้องบัว <laughs> น้องบัวเลาแฮ่งด่าคออยู่ <laughs> โอ๊ย พี่สาวกูว่าซั้นไปบ้านใดก็เห็นแต่โยนแตกบึ้ม ๆ อยู่ว่า <laughs> เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปจั่งซั้นล่ะบัวเอ๊ย เออ จอดจ้าปวดตาจ้า โอ๊ย มันก็เป็นตาปวดดอก อั่น มื้อนี้ไป ไปบ้านใดเห็นแต่น้องบัว อั่น แล่นต๊องง่องต๊องง่องต๊องง่องอยู่แหม แต่พี่พิมพ์บ่ได้ ไปตำกันว่าซั้นกับน้องบัวมื้อนี้น้องออย เออ คุณยาย เจ อาร์ ฟังออกอยู่เนาะ เมื่อ เมื่อกี้ เอ่อ เล่าถึงเรื่องงานปกติวันศุกร์ ทุกวันศุกร์หนูจะมีงานต่อไงคุณยาย เจ อาร์ อ่า ทุกวันศุกร์ จะมีงาน จะมีงานต่อ แล้วมันก็มีรายได้เสริมเนาะ เอาไอ้เสน่ห์ ไอ้เสน่ห์ ไอ้เสน่ห์ เป็นไงสำบายดีบ่เจ้าเหลือหลายปานใดไอ้เสน่ห์เจ้าน่ะ เลิฟห้า บรรยากาศดีแท้ครับ จ้า ไอ้เสน่ห์ พอ ไอ้ พอดีกับไอ้ อิหยังเกาะ เขาเอิ้นมัน